สวัสดีทุกท่านเลยนะคะ เรามาสนุกกันต่อกับพลิกชะตาลิขิตรักกำจัดแค้นค่ะ หมอตำแยกล่าวจบ สาวใช้ในลานเห็นได้ชัดว่าลนลานกันไปหมด หวังเยี่ยไม่อยู่จวน ใครไปตามใครมาดี หวานเยี่ยตั้งสติได้รีบกล่าวว่า รีบให้คนไปที่จวนต้าจางกงจู โสคังต้าจางกงจูมีประสบการณ์มาก ต้องให้ความเห็นได้ ไปตามหลิวเหนียงจื่อจวนเฉินมาด้วย นางเคยคลอดลูกสองคน น่าจะรู้ว่าควรจะทำอย่างไร แต่นี่ใกล้เวลาห้ามออกจากบ้านยามวิกาลแล้ว พวกเราออกไปตอนนี้เกรงว่าจะกลับมาไม่ทัน พอกันได้แล้ว ลิ้นเหวยซีเริ่มปวดเป็นระลอก ตอนนี้สีหน้าขาวซีดไปหมด หน้าผากนางเริ่มมีเหงื่อเม็ดเล็กๆผุดขึ้นมา ใบหน้าไร้สีเลือด แค่มองก็รู้ว่าปวดรุนแรงมากหลินเหวยซีทนฝืนกล่าวต่อ มืดแล้วไม่ต้องไปรบกวนต้าจางกงจูกับหลิวซูเหนียง สิ่งของทำคลอดในจวนก็เตรียมเอาไว้นานแล้ว ของที่ควรมีก็พร้อมแล้ว หมอตำแยสองคนก็เป็นผู้มีประสบการณ์มาก อีกสักครู่พวกเจ้าฟังคำหมอตำแยทำคลอดเช่นนี้ไปเลยก็แล้วกัน หวังเฟย เหยียนหวังไม่อยู่ ซื่อจือก็ไม่ทราบว่าอยู่ในจวนหรือไม่บัดเนี้ยหลินเหวยซีใกล้คลอด แต่ไม่มีเจ้านายแม้สักคนมาคอยช่วยกำกับดูแล บรรดาสาวชายยากจะไม่ลนลาน ดีที่หลินเหวยซีปกติเข้มงวดกับพวกนาง แม้ในสถานการณ์เช่นตอนนี้ บรรดาสาวใช้ก็ยังวิ่งไปยกกรรไกรแล้วก็ต้มน้ำร้อนมา แม้เคร่งเครียดแต่ยังมีระเบียบ ไร้สภาพวุ่นวายให้เห็น กู้เฉิงเหยาอ่านหนังสืออยู่ในห้องหนังสือตามปกติวันนี้ไม่รู้ทำไมตั้งนานแล้ว แต่เขายังไม่อาจทำใจให้สงบลงได้ เขาได้ยินสาวใช้ด้านนอกวิ่งไปวิ่งมา ฝีเท้าดังมาก กู้เฉิงเหยาผลักประตูออกไปถามว่าเกิดอะไรขึ้น หวังเฟย อยู่ๆก็เจ็บครรภ์ขึ้นมา ตอนนี้กำลังจะเข้าห้องคลอดแล้วเจ้าค่ะ กู้เฉิงเหยาสะดุ้งตกใจทันที เรื่องใหญ่เช่นนี้เหตุใดไม่มีคนมาบอกเขาหลินเหวยซีคิดจะจัดการด้วยตนเองหรือ กู้เฉิงเหยารีบมายังเรือนของบิดา เขาอายุใกล้เคียงกับหลินเหวยซี มารดาเลี้ยงจะคลอด เขาเป็นลูกเลี้ยงไปดูย่อมแปลกประหลาดจริงๆ แต่ชีวิตคนสำคัญเทียมฟ้า สตรีตั้งมากมายเท่าไหร่ที่ตอนคลอดฝืนทนไม่ไหวแล้ว ต้องไปเวียนวนอยู่หน้าประตูผี เมื่อเทียบกับวิกฤตของหลินเหวยซีแล้วการหลบเลี่ยงคำครหาจะนับว่ากระไรกันหนักหนา ตอนกู้เฉิงเหยามาถึง ก็เห็นหลินเหวยซีกำลังถูกคนประคองเดิน เข้าไปในห้องคลอดที่เตรียมไว้โดยเฉพาะ แม้ในเวลาเช่นนี้ นางก็ยังดึงดันที่จะเดินเอง ไม่ยอมเอนตัวลงนอนโดยง่าย กู้เฉิงเหยาขยับปาก เขายกมือขึ้นได้ครึ่งเดียวก็กำแน่นแล้วก็ปล่อยมือลง หลินเหวยซีเป็นมารดาเลี้ยงเขา ที่กำลังจะคลอดออกมาก็คือน้องชายหรือน้องสาวของเขา เขามีสิทธิ์อะไรใช้สถานะอะไร ไปกำชับหลินเหวยซีว่าไม่ต้องกลัว ตั้งแต่กู้เฉิงเหยาปรากฏตัว บรรดาสาวใช้ที่วิ่งไปวิ่งมาในลานเห็นได้ชัดว่าสงบลงมาก แม้ว่ากู้เฉิงเหยาไม่อาจตัดสินใจเรื่องของหลินเหวยซี แต่การมีเจ้านายของจวนยืนอยู่สักคน อย่างไรก็ย่อมทำให้ผู้คนสบายใจขึ้นได้บ้าง กู้เฉิงเหยายืนอยู่ในลานหน้าเรือน ช่วงต้นฤดูใบไม้ผลิ นี่เป็นครั้งแรกที่รู้สึกว่าเวลาผ่านไปอย่างเชื่องช้ามาก เขาเองอายุแค่ 18-19 แม้ว่าเคยแต่งงานมา2 ครั้ง แต่ก็รวนไม่นาน เรื่องคลอดลูกอะไรพวกนี้เพียงแค่เคยได้ยินมาว่า สตรีตอนคลอดอันตรายอย่างมาก หากเด็กในครรภ์ไม่ปกติ หรือใช้เวลานานเกินไป จะทำให้ตกเลือดอะไรพวกนั้นได้ เรื่องที่เคยได้ยินมาพวกนี้ยิ่งทำให้กู้เฉิงเหยาตื่นตระหนกหนักขึ้น ท้องฟ้าค่อยๆเปลี่ยนเป็นสีเข้มเจือสีครามสลัว แล้วก็เริ่มมองไม่เห็น แสงสีแดงอ่อนจางทางตะวันตกแล้ว กลางคืนในเดือนสามอากาศเย็นสบายเป็นพิเศษ สายลมฉ่ำชื้นโปร่งเย็น พัดหอบเอากลิ่นหอมจากดอกวี่หลันมาด้วย ในสายตาของบัณฑิตแล้ว นี่น่าจะเป็นค่ำคืนในฤดูวสันต์ที่ชวนให้เกิดแรงบันดาลใจ คิดร่ายบทกวีขึ้น แต่กู้เฉิงเหยากลับไร้กระจิตกระใจจะสังเกตสภาพโดยรอบแม้แต่น้อย เขาเพียงจดจ่อกับเรื่องตรงหน้า เสียงเคลื่อนไหวในห้องคลอดไม่นับว่าดีนัก เสียงตะโกนและเสียงฝีเท้าดังไม่หยุด กู้เฉิงเหยาแค่ฟังก็รู้สึกว่านางต้องเจ็บปวดมากเป็นแน่ ความจริง นางเป็นคนกลัวเจ็บมาก อารมณ์กู้เฉิงเหยาสับสนวุ่นวายไปหมด อยู่ๆพลันได้ยินเสียงฝีเท้าเป็นจังหวะทรงพลังหนักแน่น มาจากด้านหลัง ทั้งจวนหวังราวกับตื่นตัวขึ้นมาทันที กู้เฉิงเหยาสะดุ้งในใจรีบหันครอบกลับไป เป็นดั่งที่คาดเหยียนหวังกลับมาแล้ว ท่านพ่อ บ่าวในที่นั้นทั้งตกใจและดีใจ สาวใช้ที่ยกกระมังมาก็รีบวางของในมือลงไว้อีกทางหนึ่ง คุกเข่าลงแนบหน้าผากกับพื้น แสดงความเคารพหวังเยี่ย กูฮุยเหยียนแค่พยักหน้ารับ ดวงตาไม่ได้เหลือบแลไปที่ผู้ใดทั้งสิ้น แต่มองตรงไปยังประตูห้องคลอดที่ปิดสนิท นางเข้าไปแล้วหรือเลียนหวังเย่หวังเฟยเข้าห้องคลอดไปได้ครึ่งชั่วยามแล้ว ดวงตากู้หุยเหยียนจับจ้องประตูห้อง สีหน้าเย็นชา ตอนนี้เขายังอยู่ในชุดขุนนางสีดำลายปักสัตว์ป่าสุริยันจันทรา บนตัวเสื้องามประณีตสีสันเด่นชัด บางทีอาจเพราะเร่งเดินทางกลับมา ปราณบารมีที่แผ่ออกมาจากร่าง จึงยังคงเปี่ยมกระแสดุดันที่นำติดจากพื้นที่ซานซีและซ่านซีมิใช่ว่าน่าจะกลางเดือนสี่หรือไฉนจึงคลอดก่อนกำหนดมากเช่นนี้ สาวใช้ส่ายหน้ากล่าวว่ามิทราบ กูฮุยเหยียนโบกมือสีหน้าเคร่งขรึม สั่งให้พวกนางไปทำงานต่อ กู้ฮุยเหยียนกลับมาก่อนกำหนด แม้ว่าเขาไม่พูดอะไร แต่บรรยากาศทั้งลานก็เปลี่ยนไปไม่เหมือนเดิมในทันที การเปลี่ยนแปลงไปอย่างไร้รูปร่างเช่นนี้ ยากที่กู้เฉิงเหยาจะกระทำได้ กู้เฉิงเหยาก้มหน้าลงเงียบๆ กำมือที่เมื่อคู่ไม่ได้ยื่นออกไปข้างนั้นแน่น ช่วงนี้บิดาไม่อยู่จวน เขามาคำนับทุกวันเช้าค่ำแม้ว่าส่วนใหญ่ไม่ได้พบหลินเวยซี แต่กลับทำให้เขาบังเกิดความคิดเหลวไหลขึ้นประการหนึ่ง บางทีวันเวลาผ่านไปเงียบๆและเป็นระเบียบเช่นนี้ก็ดีเหมือนกัน ทว่าหลินเหวยซีอยู่ๆก็คลอดก่อนกำหนด กูเฉิงเหยาจึงรีบมาถึงที่ในทันที นางอยู่ด้านในห้องคลอดมีบานประตูกางกั้น ส่วนเขารออย่างร้อนใจอยู่ด้านนอก นี่ทำให้คนเราเกิดความรู้สึกฟุ้งซ่านไร้สาระไปเองได้ง่ายดายนัก แต่บัดนี้ภาพมายาลวงตาและความคิดฟุ้งซ่านเหลวไหลไปเองทั้งหมดล้วนถูกฟาดแตกแหลกละเอียด กูฮุยเหยียนกลับมาแล้ว เหยียนหวังเพียงแค่ยืนอยู่ตรงนั้นไม่จำเป็นต้องพูดอะไร ก็กลายเป็นหลักยึดให้กับทุกคนได้ คิดว่าพวกสาวใช้คงส่งข่าวเข้าไปในห้องคลอดแล้ว เสียงของหมอตำแยเห็นได้ชัดว่าเริ่มมีจังหวะขึ้นมาก อีกทั้งอารมณ์ของสตรีที่กำลังจะคลอดเหมือนจะสงบนิ่งลง ท้องฟ้าสีครามเริ่มกลายเป็นสีดำเข้ม ก่อนจะค่อยๆดำสนิทดวงดาวมากมายเต็มท้องนภายามนี้ปรากฏอยู่กลางม่านฟ้า หลินเหวยซีเข้าห้องคลอดไปได้3ชั่วยามแล้ว กูฮุยเหยียนมองเห็นอ่างที่เต็มไปด้วยโลหิต ถูกยกออกมาจากห้องคลอดทีละใบทีละใบติดต่อกัน เขานำทัพออกศึกมานานหลายปี นี่เป็นครั้งแรกที่รู้สึกใจเต้นแรงวิงเวียนศีรษะ นี่ล้วนเป็นเลือดของนางหรือ สาวใช้ที่ยกอ่างอยู่ก็หยุดฝีเท้าลง รีบย่อกายคำนับทันทีเลียนหวังเยี่ยมิใช่ทั้งหมด ในอ่างยังมีน้ำร้อนอยู่ด้วยเจ้าค่ะ แต่แม้เป็นเช่นนี้ก็ยังน่าตกใจอยู่ดี สาวใช้ที่ตอบคำถามรีบร้อนวิ่งออกไป ไม่นานก็ยกน้ำร้อนอ่างใหม่กลับมา กูหุยเหยียนมองคนเหล่านี้ผ่านไปผ่านมา ในครึ่งค่อนชีวิตที่ไม่นับว่ายาวนานของเขา แต่ก็เรียกได้ว่าผ่านอะไรมามากมาย นี่เป็นครั้งแรกที่เขารู้สึกหวาดกลัว วันนั้นเขารีบร้อนไปจากเมืองหลวง จริงที่ว่าสภาพการที่ราบกวานจงไม่ดีนัก เขารีบไปจัดการบรรเทาทุกข์ระงับเพศภัย แต่ก็มีสาเหตุเล็กๆอีกประการหนึ่งแฝงอยู่ด้วย นั่นก็คือเขาไม่รู้ว่าจะเผชิญหน้ากับหลินเหวยซีอย่างไร จึงอาศัยเรื่องบรรเทาทุกข์ทางภาคตะวันตกเฉียงเหนือหลบหน้าไป เขาคิดว่าตนเองต้องการเวลาสงบจิตใจระยะหนึ่ง ตอนอยู่ที่เมืองซีอัน จัดการเรื่องบรรเทาทุกข์ให้ราษฎรที่ประสบภัย ขนส่งเสบียงสร้างบ้านเรือน ยังต้องโปรยยาป้องกันโรคระบาด หลังจากเกิดภัยธรรมชาติ ทุกวันมีงานให้ต้องจัดการไม่จบไม่สิ้น รอเขาอยู่ กูฮุยเหยียนไม่มีเวลาคิดเหลวไหลไปถึงเรื่องอื่น แต่พอถึงยามค่ำคืนไร้ผู้คน เขานั่งอยู่ในจวนที่ทำการ จิตใจมักจะลอยไปหาหลินเหวยซีอย่างไม่อาจระงับ ตอนเขาจากมา หลินเหวยซีกำลังแพ้ท้องอาเจียนอยู่ ไม่รู้ว่าตอนนี้ดีขึ้นบ้างแล้วหรือยัง ได้ยินว่าช่วงเดือนท้ายๆของสตรีมีครรภ์จะเป็นตะคริว บางครั้งก็นอนไม่หลับทั้งคืน เขากลับไม่รับผิดชอบทิ้งนางจากมา หลินเหวยซีไม่เคยเขียนจดหมายหาเขา แต่กู้หุยเหยียนกลับรู้สภาพความเป็นไปของนางโดยละเอียดทุกอย่าง ต่อมาพอเขาได้อ่านจดหมายจากคนสนิท บอกว่าหวังเฟยอายุครรภ์เริ่มมากขึ้น แต่ความอยากอาหารกลับลดลงอย่างมาก หลายวันนี้แม้แต่ข้าวก็กินไม่ลง กู้หุยเหยียนได้รับจดหมายแล้ว ไม่รู้ว่าโมโหเพียงใด เขาไม่อยู่แค่ไม่กี่วัน หลินเหวยซีก็ไม่ยอมกินข้าวให้ดีๆ นางถึงกับกล้าไม่กินอาหารค่ำอย่างไม่กลัวเกรง หากมิใช่ว่าเขาทิ้งคนเอาไว้จับตาดูโดยเฉพาะ เกรงว่าหลินเหวยซีก็คงจะข่มขู่ให้สาวใช้ข้ามเรื่องนี้ไปอย่างไม่ใส่ใจ จากนั้นพอเขากลับมาย่อมไม่มีทางรู้ว่าหลินเหวยซีทำอะไรไปบ้าง ในที่สุดกูฮุยเหยียนก็นั่งไม่ติด งานที่เขาต้องทำทุกวันเดิมก็หนักหนามากอยู่แล้ว หลายวันเข้าก็ยิ่งกองทัพหนักมากยิ่งขึ้น คนในจวนที่ทำการถูกสั่งให้ทำงานราวกับล้อหมุนไม่หยุด กูฮุยเหยียนจัดการเรื่องภัยหิมะอย่างรวดเร็ว ส่วนเรื่องซ่อมแซมบ้านเรือนที่เหลือล้วนเป็นเรื่องที่ต้องใช้เวลา เขาทิ้งเรื่องนี้เอาไว้ให้ขุนนางท้องถิ่นจัดการต่อ แน่นอนเขายังจัดคนสนิท2-3คนเอาไว้คอยช่วยเหลืออยู่ที่นั่น หรือควรจะเรียกว่าทิ้งเอาไว้ให้คอยจับตาดู ตนเองก็รีบเร่งกลับเมืองหลวง จากนั้นเขาจึงได้กลับเมืองหลวงเร็วขึ้นครึ่งเดือน แต่ก็ยังเกือบจะมาไม่ทันหลินเหวยซีคลอด ตอนนี้เห็นอ่างโลหิตใบแล้วใบเล่า และเสียงร้องจากในห้องคลอด ที่ชวนให้รู้สึกหวาดกลัวขึ้นมา กูฮุยเหยียนรู้สึกได้ถึงความประหวั่นพรั่นพรึงที่ปะทะมาเป็นระลอก สตรีคลอดบุตรอันตรายเพียงใด เขาเคยได้ยินมาก่อนแล้ว บางก็คลอดยากจนตกเลือด บางก็ทำให้มีโรคประจำตัวหลังคลอด บางก็เสียสุขภาพหลังคลอด แต่ละเรื่องที่ได้ยินมาทำเอากู้ฮุยเหยียนไม่กล้าคิดต่อจริงๆ ถ้าหากหลินเหวยซีเกิดเหตุไม่คาดฝันอะไรขึ้น และหายไปจากชีวิตของเขาตลอดไป เขาจะทำอย่างไร เทียบกันแล้วความรู้สึกขุ่นเคืองและความตื่นตระหนกตกใจก่อนกู้ฮุยเหยียนจากเมืองหลวงไปเหล่านั้นล้วนไม่สำคัญแล้ว เขาถึงกับจากหลินเหวยซีไปเพราะเรื่องพวกนั้น ทิ้งให้นางเผชิญกับอันตรายเพียงลำพังคนเดียว ถ้าหากเขาไม่ได้เร่งเดินทางกลับมา ถ้าหากหลินเหวยซีเกิดเหตุไม่คาดฝันอะไรขึ้น ชีวิตนี้เขาจะไม่มีทางให้อภัยตัวเองเลย อยู่ๆห้องคลอดพลันมีเสียงเคลื่อนไหววุ่นวายขึ้นมา เสียงหมอตำแยเร่งเร้าอย่างชัดเจนมาก หวังเฟยออกแรงเจ้าค่ะเห็นหัวแล้ว เร็วเข้าให้หวังเฟยอมโสมแผ่น ออกแรง ออกมาแล้ว ออกมาแล้ว สีหน้ากู้ฮุยเหยียนกับกู้เฉิงเหยาต่างตกใจ ส่งสายตาจับจ้องไปที่ประตูห้องทันที ไม่นานหมอตำแยก็ผลักประตูออกมา ในอ้อมกอดนางอุ้มทารกที่ห่อผ้าไว้แน่นหนา ยิ้มกล่าวแสดงความยินดี ขอแสดงความยินดีกับเหยียนหวัง เป็นบุตรีเจ้าค่ะ เป็นบุตรสาวหรือ หมอตำแยส่งทารกน้อยมาตรงหน้ากู้หุยเหยียน เขายื่นมือออกไปอย่างรอบคอบระมัดระวังยิ่ง แล้วแตะสัมผัสใบหน้านางอย่างแผ่วเบา ความจริงกู้หุยเหยียนไม่แน่ใจนักว่าแตะโดนไหม แต่รู้สึกได้ถึงความร้อนชื้นของนางที่ยังแฝงลมหายใจอุ่นของมารดา อยู่ๆใจกู้หุยเหยียนพลันอ่อนยวบลงจนหมดสิ้น นี่คือบุตรสาวพวกเขา บุตรสาวเขากับหลินเหวยซี เขาสู้รบบนหลังม้ามาเกือบทั้งชีวิต ยืนหยัดมาจนถึงวัยนี้ แล้วก็ได้รับของขวัญล้ำค่าปานนี้ หมอตำแย เดิมยังกังวลว่าหวังเฟยคลอดบุตรสาว จวนหวังที่ยิ่งใหญ่เช่นนี้จะยังยินดีหรือไม่ แต่พอเห็นท่าทางทนุถนอมของเหยียนหวังจ้องมองเหมือนอยากแตะแต่ก็ไม่กล้าแตะชีวิตน้อยๆนี้ หมอตำแยก็วางใจ ตระกูลสูงศักดิ์ยิ่งยศจะเหมือนกับราษฎรธรรมดาได้อย่างไรทายาทเหยียนหวังแม้ว่าเป็นบุตรสาวก็ย่อมเป็นจิ้นจูผู้สูงส่งราวกับไข่มุกเปล่งประกาย นางจะคิดกังวลเรื่องพวกนี้ไปทำไมกัน หมอตำแยเห็นเหยียนหวังชอบเด็กคนนี้ก็วางใจลงทันทีรอยยิ้มบนใบหน้าก็ยิ่งเบิกบานสดใส จะไม่ยิ้มแย้มจนหน้าบานได้อย่างไร ทำคลอดให้จวนหวังท่าทีของครอบครัวที่มีต่อเด็กน้อยเกี่ยวพันโดยตรงกับรางวัลตอบแทนของนาง ยายหวังมีสีหน้ายิ้มแย้มขณะกล่าวว่าหวังเย่เห็นแล้วก็ควรอุ้มทารกกลับเข้าไปข้างในก่อนแม้ว่าตอนนี้เดือน3และห่อผ้าไว้แน่นหนาแล้วก็จริงแต่ก็ไม่ควรให้นางโดนลมนานเกินไป กู้หุยเหยียนได้สติคืนมาทันทีใช่แล้วนางเพิ่งคลอดออกมาจะโดนลมได้อย่างไรแม้นอกห้องล้อมเอาไว้ด้วยฉากกำบังลมทั้งหมดกู้หุยเหยียนก็ยังมักรู้สึกว่าสภาพแวดล้อมของโลกภายนอกไม่ปลอดภัยทุกแห่งล้วนอาจคุกคามต่อบุตรสาวผู้บอบบางของเขาหมอตำแยรับทารกกลับคืนมาแล้วก็อุ้มไปส่งให้กู้เฉิงเหยาดูอีกคนตอนนั้นเองกู้เฉิงเหยาอยู่ๆพลันรู้สึกถึงความผิดปกติหวังเฟยล่ะเหตุใดจึงไม่ได้ยินเสียงนาง กู้เฉิงเหยาเดิมก็ยังจมอยู่กับความน่าอัศจรรย์ของชีวิตน้อยๆพอกู้หุยเหยียนถามเช่นนี้เขาเองก็ตกใจจนหลั่งเหงื่อเย็นวาบไปทั้งตัว หมอตำแยถูกเสียงของเหยียนหวังทำเอาสะดุ้งตกใจ นางคิดในใจว่าเป็นไปตามคาดไม่มีผิดคนที่ผ่านสนามรบผ่านพระราชวังสูงส่งมาเมื่อครู่แม้แสดงท่าทีอ่อนโยนเพียงใดแต่พอเอาจริงขึ้นมาก็น่ากลัวอย่างยิ่งหมอตำแยกุมหน้าอกรอให้ใจที่เต้นโครมครามอย่างรุนแรงผ่อนบรรเทาลงจึงได้เอ่ยออกมาว่าหวังเฟยเหนื่อยมากเกินไปหลับไปแล้วเจ้าค่ะหมอตำแยเห็นสีหน้ากู้หุยเหยียนผิดปกติก็รีบสำทับอีกว่าหวังเยี่ยโปรดวางใจหวังเฟยมิได้มีอาการตกเลือดหลังคลอดเพียงแค่เหนื่อยจนสลบไปเท่านั้นกู้หุยเหยียนมองเข้าไปในห้องยังรู้สึกไม่อาจวางใจเขาเดินอ้อมผู้คนคิดจะเข้าไปด้านในกลับถูกคนลนลานรั้งเอาไว้หวังเยี่ยไม่ได้นะเจ้าค่ะห้องคลอดกลิ่นคาวโลหิตหนักหน่วงจะปะทะโชคชะตาราศีเอาได้ ข้าบัญชาการสนามรบเหนือใต้มา10 กว่าปี มือเปื้อนเลือดฆ่าชีวิตคนมานับไม่ถ้วน แม้จะปะทะก็เพราะกลิ่นคาวโลหิตที่ตัวข้าปะทะผู้อื่น อะไรที่ว่าห้องคลอดไม่เป็นมงคล ข้าไหนเลยจะสนใจคำพูดไร้สาระพวกนี้ กูฮุยเหยียนกล่าวจบ ก็ก้าวเข้าไปด้านในในทันทีโดยไม่เหลียวกลับมามอง ความชื้นคละเคล้ากลิ่นคาวเลือดในห้องคลอด พุ่งกระทบเข้าใส่กู้ฮุยเหยียน กู้ฮุยเหยียนเห็นหลินเหวยซีนอนนิ่งอยู่บนเตียง ในใจพลันเกร็งแน่นขึ้นมาทันที แต่ไหนแต่ไรมานางเป็นคนรักสวยรักงาม ตอนนี้นอนจมอยู่ใต้ผ้าห่มอย่างอ่อนแอไร้เรี่ยวแรง ปอยผมเปียกชื้นแนบติดหน้าผาก สีหน้าซีดขาว ริมฝีปากแตกระแหง มีแต่หน้าอกที่กระเพื่อมขึ้นลงเบาๆ กู้หุยเหยียนประคองมือหลินเหวยซีขึ้นมาอย่างระมัดระวัง ยกแนบริมฝีปากจุมพิตแผ่วเบาทีหนึ่ง ซีเอ๋อข้ากลับมาแล้วเอาล่ะค่ะเพื่อนๆคะหลานๆของพวกเราออกมาแล้วนะคะ เป็นหลานสาวค่ะ <laughs> ก็อยู่ด้วยกันมาตั้งแต่ยังไม่แต่งจนกระทั่งแต่งจนกระทั่งแบบว่า featuring กันแล้วก็มีคลอดลูกออกมาแล้วนะคะ ก็เป็นหลานสาวนั่นเองเดี๋ยวเรามารอดูกันว่าหลานสาวคนนี้ของพวกเราจะชื่ออะไรนะคะ แล้วก็กู้เฉิงเหยานะคะ ผู้เป็นลูกชายของหวังเยี่ยนนั้นก็มาแหม มาคิดนะคะ คิดแบบเรียกว่าคิดไม่ซื่อกับแม่เลี้ยงแล้วกันดีไหม เพราะว่าหลงรักแม่เลี้ยงแล้วก็แถมไปหาเมียหน้าตาเหมือนกับเกาสีมาชาติที่แล้วมาอีกนะคะ เอาละค่ะ นี่ก็เป็นทั้งหมดของ episode นี้นะคะ มีความสุขกันมากๆ เดี๋ยวเรามาสนุกกันต่อใน episode หน้าค่ะ สวัสดีค่ะ